เห็นตัวนี้นะรีบเอาใบข่อยมารูดๆเลยนะ แล้วก็แกงเผ็ดแกงเผ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเป็นปลาไหลเหรอคะ
<laughs> เวรกรรมอะไรเนี่ย2 ชั่วโมงละ จ่ายเงินมา30,000 กว่าบาท กูมานอนอยู่ใต้โต๊ะเนี่ย dolphin ไม่ได้เห็น
เห็นยังอ่ะนั่นที่มันกระโดดอยู่ เฮ้ยหลายตัวด้วย
Only you can do
กำลังจะไปที่ท่าน้ำเจ้าพระยานะฮะ เราเตรียมขนมปังมาไหมฮะ
ไปดูปลาโลมาฮะ
เราเตรียมขนมปังมาให้โลมาไหมฮะ
เขาไม่ให้อาหาร
เอาละครับ
โอ้ย
อ้าว
จะใหญ่ทำไม
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้เข้าเบรกพักโฆษณาที่ไหนกูไม่มีโฆษณา
อ้าวเหรอ
อาขานางอาจจะใหญ่ตามชุดก็ได้ค่ะวันนี้ชุดเรา
อ๋อ
อ๋อชุดใหญ่ก็เลยใหญ่
ใหญ่ เล่นใหญ่ตามอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
สวยมากเลยนะคะเห็นท้องทะเลหรือเปล่า
ฮะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะอา
ก็ไปพาบิวไปพบกับญาติบิวเนาะ
พยูนนั่นเอง
ญาติบิวก็คือ dolphin
พยูน อ๋อ
ร้องอย่างนี้
เพราะว่าบิวเป็นพยูนก็เลยต้องเป็นญาติกับโลมา
dolphin
เอางี้อาค่ะหนูอยากรู้ว่าถ้าเรามาแบบเนี้ยคิดราคายังไงคะเพราะว่าทริปนี้แต่ละอย่างเราอลังการทั้งหมดอันนี้หนูอยากรู้ราคาค่ะ
ฮะ อืม ใช่ฮะ
เงินไม่ใช่ปัญหา
อ่า
เงินไม่ใช่ปัญหา
ปัญหาคือ
ไม่มีเงิน
<laughs>
ไม่มีปัญหาเพราะว่าตอนนี้เรามาเป็นตัวแทนเพียวพลัสคอลลาเจนแล้ว
ใช่ไงเขาเอาเรามาทิ้งอ่ะ
ขายดิบขายดี
เราก็เลยพอจะมีเงินอยู่บ้างเปล่าก็คือเป็นเงินงบกองนี่แหละที่นี่นะเวลาเราจะออกเรือมาเรือระดับนี้นะคะคุณสามารถจอง private คุณได้เลย
ฮะ
อันเนี้ยชั่วโมงละ500เอง2
ก็คือ
ชั่วโมงก็1,100
1,000 บาทคุณพระ
ถูกมากถูกยิ่งกว่าเรือข้ามฟาก
ถูกมาก ถูกยิ่งกว่าเรือข้าม
<laughs>
ตอนนั้นที่เราเหมาเรือไปโปรยอังคารของบิวตอน
ฟาก
อ่ะ
นั้นน่ะที
อัน่นี้หนูเป็นฝุ่นแล้วเหรอคะหรือยังไง300
300 บาท
บาท
อ่า
อันนี้แค่ 1,000 บาท
1,000 ดอลลาร์
โอ้
ดอลลาร์จ้า
หนูก็นึกว่า 1,000 บาทไทยอาค่ะ
ซึ่งก็คือประมาณสัก30,000กว่าๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ถ้ามาหลายๆคนอย่างเงี้ยก็ไม่แพงนะ
35,000มั้ง 30-40 คนอย่างเงี้ยได้นะลำนี้อ่ะ
อ่า
ตกมาแบบว่า30 คนก็ตกคนละพันเองนะ
ก็ใช่
อ่
แต่คนละพันแล้ว
ไง
า
ได้แบบซีวิวดีขนาดนี้และแถมที่สำคัญได้แบบไปใกล้ชิดปลาโลมาด้วย
น่าน่ะสิ
เรายังไม่รู้เหมือนกันว่าแบบเราจะแบบอะไรยังไงแต่ว่าที่แน่ๆเขา confirm กับเราเลยว่าแบบ 95% ป่ะฮะหรือ 75
เขาบอกว่าเขาไม่กล้าพูดเท่าไหร่หรอกแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เจอ 95%
ส่วนใหญ่ก็จะเจอ
นี่ไงฮะ
ถ้าคุณไม่เห็นปลาโลมาคุณเห็นปลาตีนแน่นอนค่ะ
<laughs>
กูเสีย 1,000 ดอลลาร์กูต้องเห็นสิวะ
เออ <laughs>
ดูสิเป็นไงมันใหญ่โตโอโถงมากคือ
แค่ข้างบนยังไม่พอครับคุณอาต้องพามาดูข้างล่างเหมือนเราแบบนั่งเลียบกับน้ำไปอ่ะ
นั่งอยู่ล่างนิดนึงอ่ะ สำหรับนอนค้างก็ได้เรือลำนี้นี่นะเขาเวลาเขาออกทริปไกลๆไง
ใช่ฮะ
นี่แต่ว่าปวดห้องน้ำก็มาเข้าห้องน้ำแล้วห้องน้ำนางก็สวยๆ แต่ห้องอาบน้ำค่อนข้างจะมีความน่ากลัวนิดนึงนะ มีตัวอะไรก็ไม่รู้
อ่ะ
เห็นตัวนี้นะรีบเอาใบข่อยมารูดๆเลยนะ
อ่ะ
แล้วก็แกงเผ็ดแกงเผ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเป็นปลาไหลเหรอคะ
<laughs> รู้อีกว่าปลาไหลว่ะ เร็ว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  ไหนต๊อดไหนต๊อด โลมาเหรอโลมาเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
อะไรอ่ะ
เสียงรถกับข้าว กับข้าวมาแล้วจ้ากับข้าว
มึงตลกมากหรือเปล่าน่ะ
อ้าวเดี๋ยวก็มาเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้เราเห็นแวบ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 มา
เออค่ะค่ะค่ะ
แหมก็มัวแต่ถ่ายรูปอยู่ตรงนั้นไม่ลงมาดูสักที
เราควรโกรธไหมอา
โกรธคือโง่โมโหคือบ้าอยากจะถีบมันตกน้ำ
They go down a bit, we wait.
อ๋อใช่เขาว่าใช่เขาว่าใช่แต่ว่ามันอายมันก็เลยลงไปในน้ำเฮ้ยเป็นโลมาอายทำไมถามคำอ๋อเขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเขาไม่พับเพอร์ไม่เหมือนเราเราแต่งตัวเยอะโลมาเขาอายเขาอายชุดเขาไม่ได้ใส่ชุดแก้ผ้านะโลมาน่ะมาดูเขาเนี่ยเขาแก้ผ้านะ
พอเพอ นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เออ ไหน
ขึ้น
เวรกรรมอะไรเนี่ย2 ชั่วโมงละ จ่ายเงินมา30,000 กว่าบาท กูมานอนอยู่ใต้โต๊ะเนี่ย dolphin ไม่ได้เห็น ฟังแต่เพลงนี่น่ะ บอลิวูดเนี่ยกูฟังวนรอบแล้วบุญวาสนาบารมีเอาตัวเหี้ยอะไรขึ้นเรือมาเอาตัวเหี้ยอะไรขึ้นเรือมาน่ะเขาถามน่ะ dolphin ไม่มาน่ะแล้วกูต้องมานอนใต้โต๊ะไม่เห็นอะไรสักอย่างนึงค่ะโรงแรมกันน่ะโรงแรมสวยๆไม่อยู่แต่ละแน่จะมาดู dolphin น้ำเนื้อมก็ไม่ว่ายมานอนหลบแดดอยู่ใต้โต๊ะนี่ เรือยอชต์เรือยอชต์ชีวิตเรือยอชต์เขาก็บอกว่าวันนี้ dolphin shy นะ 30,000 บาทขึ้นมาบนเรือลำเนี้ย 100% การันตีมึงขึ้นฟ้ามึงขึ้นแน่ แดดแรงจะตายห่าอยู่แล้วแล้วเนี่ยกูต้องกลับไปขายเพียวพัด มึงเอากูมาตากแดด แล้วกูเห็นอะไร dolphin ก็ไม่เห็นแล้วกูเสียเงินอีก 30,000 เงินไม่ใช่ปัญหา
เงินไม่ใช่ปัญหา
แล้วกูเห็นอะไร dolphin ก็ไม่เห็นแล้วกูเสียเงินอีก 30,000 นี่วาสนาอีตุย วาสนาอีตุย วาสนาอีตุย
เกิดมาชาตินี้มีบาปกรรม
<laughs> ถือว่ามาฟังเพลงจิ้งหรีดขาว บอลิวูดบอลิวูด ไปเร็วไปเร็วไปดูเร็ว dolphin มาแล้วไหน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 
Over there.
โอ้ I see I see Oh my god เห็นยังอ่ะนั่นที่มันกระโดดอยู่ เฮ้ย เฮ้ยหลายตัวด้วย
มาแล้วนี่ไงนี่ไงข้างหน้าเลย นี่ไงคะ คุณเขา dolphin ว้าว นี่ไงฮัลโหล โอ้ยเยอะมากเลย น่ารัก
โอ้ยน้องคนเริ่มเลยโห
น่ารักค่ะน่ารัก โอ้ขอบคุณมาก น่ารักมา
น่ารักมากแบบว่า
ก
มากฮะ
คือด้วยความที่รอตอนแรกอะคิดว่าจะไม่เจอแล้วจำได้ปะอาที่เรานั่งคุยกันอะ
ถอดใจไปหมดแล
ใช้
ว่ บุญวาสนาบารมีเอาตัวเหี้ยอะไรขึ้นเรือมา 30,000 บาทขึ้นมาบนเรือมานอนหลบแดดอยู่ใต้โต๊ะนี่
แต่สุดท้ายน้องก็มาเป็นครอบครัวเลยเป็นครอบครัวใหญ่
ใช
แล้วมาหลายร่อบด้วย
ใช
ใช่
เพียงแต่ว่าบางทีแบบกล้องเราอาจจะบันทึกเทปให้กับทุกๆคนดูด้วยไม่ได้จะ
่
ซึ่ง
ชัดเจนมาก
ใช
นางน้องพ่น่น้ำแบบฟิวฟิ
นะ
เออตอนเราเข้าใกล้ตอนเรือเข้าใกล้นางอะนะมีความแบบพ่นน้ำเหมือนเล่นกับเราอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ว
จ้ะ
นางก็
ใช่น้อง
ว่ายลงมาแบบอยู่หน้าใต้ท้องเรืออะไรอย่างเงี้ย
ใต้ท้องเรือ
อะไรรู้ไหมเนี่ยเป็นสิ่งที่มันบอกว่าแบบ
เรามีบุญ
สัตว์ที่ไม่ระแวงเรามีบุญ
อ่า
บอกว่าเรามีบุญสาธุ
สาธุไปหลายรอบแล้วฮะ
ไม่เป็นสิ่งที่บอกว่าสัตว์มันไม่ระแวงคน
ใช่
แต่ว่าหลายๆที่บ้านเราอ่ะมันสวยนะแล้วก็มันมีสัตว์ที่สวยกว่านี้อีกอ่ะ
อ่า
แต่ว่าเขาระแวงคนไปแล้วเขา
เออ เขากลัวคนไปแล้ว
เขาอาจจะ
กลัวไปแล้ว
โดนกระทำหรือว่าอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วฉะนั้นเราก็แบบอยากให้มีอย่างเงี้ยไปจนถึงเด็กๆในอนาคตเนาะ
เนาะลูกหลานเราจะได้ดูเนาะ
ใช่ ดูสิมาอีกแล้วน่ารักกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะเดี๋ยวจะเอาปลาโลมาไปุฝาก
สาธ
ฮะ
เอาลงมาไปฝาก
ไม่ได้เอาไปฝากวันนี้แจกเซรั่มกับมาสคือถ้าดำๆห่วงกังวลเรื่อง
ครีมครีม อ่า
ปลากระรอยดำ
หน้าดำเนี่ย ทา whitening mask ดูได้ไปเนี่ยก็ทาข้างเดียวเหมือนกับเซรั่มนั่นแหละ
และหน้าก็จะ
ก็จะสีไม่เท่ากัน
สีไม่เท่ากันทีนี้
เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดู
จริงๆเอาลองดูเฉยๆลองดูว่าเท่าไม่เท่า
ว่าตั้งแต่เรามา maldives แล้วจนวันเรากลับเราจะดำขึ้นหรือเปล่า
อ่า
หรือว่าถ้าดำขึ้นนั้นเรากลับไปเนี่ยมันจะฟื้นฟูขึ้นมาได้เร็วหรือเปล่านะ
ผิวจะเนียนขนาดไหน เออ ได้ค่ะ
มีลูกต๊อดตัวดีไหนมึงอยากดูนัก dolphin กูบอกกูไม่มาไง dolphin แล้วมึงอะไปอยู่ข้างล่างไปอยู่ในห้องนอน แล้วมึงก็หลับแล้วมึงเห็นอะไร dolphin แล้วมึงชวนกูมาทำไมไอ้ต๊อด เขาบอกว่าเจอแล้วเจอแล้ว หมาเน่าลอยน้ำมา โลมาเร็วเร็ว บาปบุญ นั่งไปนอนสิ้นอยู่ตรงนั้นจริงๆก้มลงไปดูพี่กิ๊ก เข้าไปเจือกเรื่องชาวบ้านเราจะดูปกติไม่ได้เราต้องดูอย่างนี้ลอดลงไป